สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสุพรรณภูมิทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูเบียร์จะมาทบทวนบทที่ 5 การบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน 20 ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเป็นการเริ่มต้นเรียนในภาคเรียนที่ 2 กันนะคะเด็กๆ ขอให้เทอมนี้เด็กๆตั้งใจกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนกันเลยนะคะ โดยวันนี้ครูเบสจะทบทวนบทที่ 5 การบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน 20 นั่นเอง เรามาดูเรียนเรื่องนี้จบบทแล้ว เราจะต้องสามารถ 1. หาผลบวกในประโยคสัญลักษณ์การบวก ของจำนวนนับไม่เกิน 20 และ 0 ได้ 2. หาผลลบในประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกิน 20 และ 0 ได้ 3. หาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบของจำนวนนับไม่เกิน 20 และ 0 ได้ และสุดท้าย แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกิน 20 ได้ค่ะ เดี๋ยวครูเบสจะทบทวนการบวกก่อนนะคะ โดยการบวกของเราเด็กๆยังจำได้ไหมคะ ว่ามีวิธีการหา กี่วิธี กี่วิธีเอ่ย ปิดไปนานอาจจะยังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวครูเบสทบทวนให้ก่อน วันนี้ การหาผลบวก จะมีทั้งหมด 3 วิธีนั่นเอง นั่นก็คือการหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ การหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน และการหาผลบวกโดยการทำให้ครบ 10 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือการหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ ซึ่งเด็กๆคล่องกันแล้วแน่นอนในการใช้วิธีนี้ อย่างโจทย์ข้อนี้เด็กๆดูข้อ 1 นะคะ 5 บวก 8 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ประโยคสัญลักษณ์นี้ เรามาช่วยกันหาคำตอบดีกว่าค่ะ ยังจำได้ไหมคะ ที่เคยเรียนกับครูเบลไป เราจะเริ่มจากตัวเลขที่มากกว่าก่อน แล้วก็นับต่อ 5 กับ 8 ตัวเลขไหนมากกว่าเด็กๆเรียนวันแรกเลย อาจจะยังงงๆอยู่ แต่ครูเบลเชื่อว่าตอบได้แล้ว เด็กๆหลายคนตอบได้ นั่นก็คือ 8 ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มจาก 8 แล้วต้องนับต่อไปอีก มันบวกอะไรคะ บวก 5 ก็ต้องนับไปอีก 5เด็กๆยังจำได้ไหม ที่เรียนกับครูอามีน เราจะใช้ไม้ไอติมหรือก้อนหิน หรือจะใช้นิ้วของเราก็ได้นะคะ นิ้วของเรา นับต่ออีก 5 เด็กๆก็ชูนิ้วขึ้นมา 5 เลยนับจาก 8 เป็นเท่าไหร่คะ ต่อเป็น 9 10 11 12 13เด็กๆหมดนิ้วเหมือนครูเบลหรือยังคะ หมดแล้วเหมือนกันเลย คำตอบมันหยุดอยู่ที่ 13 นั่นเอง ดังนั้น 5 บวก 8 ก็จะเท่ากับ 13 ค่ะ ตอบตอบยังจำได้ไหม เราจะต้องเขียนคำตอบด้วยตัวเลขไทย อย่างข้อนี้ 13 เราก็จะต้องเขียน 13 เป็นตัวเลขไทย การบวกโดยใช้การนับต่อง่ายใช่ไหมคะเด็กๆคงคล่องแล้ว ไปทบทวนกันต่อดีกว่าค่ะ เรามาดูการบวกโดยใช้เส้นจำนวนกันบ้าง โจทย์คล้ายๆกันเลย แค่สลับที่ใช่ไหมคะ เป็น 8 บวก 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม จากโจทย์ปัญหานี้ เราจะใช้เส้นจำนวน เส้นจำนวนของเราจะเริ่มจาก 0 เพิ่มทีละ 1 ถึง 20 นะคะ จากโจทย์ 8 เด็กๆก็กระโดดมาที่เลข 8 ได้เลย บวก 5 เราก็กระโดดอีก 5 ครั้ง นับ 1 2 3 4 5 เมื่อเด็กๆกระโดดครบ 5 ครั้งแล้ว หยุดที่ตัวเลขที่เท่าไหร่คะเด็กๆ 5 13 ใช่ไหมคะ 13 ก็คือคำตอบของเราเด็กๆก็วงกลมได้เลย เราก็จะหาคำตอบได้แล้ว ดังนั้น 8 บวก 5 ก็เท่ากับ 13 นั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาทบทวนการหาผลบวกกันต่อนะคะ นั่นก็คือการหาผลบวกโดยการทำให้ครบ 10 เดี๋ยวครูเบจะมาทบทวนคู่10ให้เด็กๆด้วย เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ เราท่องไปพร้อมกัน 1 คู่กับ 9 2 คู่กับ 8 3 คู่กับ 7 4 คู่กับ 6 5 คู่กับ 5 ขอให้เด็กๆทุกคนจำคู่10กันด้วยนะ เราจะได้หาผลบวกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เราทบทวนคู่10กันไปแล้ว เรามาหาผลบวกโดยการทำให้ครบ10กันค่ะ จากโจทย์5บวก8โจทย์นะคะ5ครูเบแทนด้วย สีส้ม8ครูเบแทนด้วยสี ฟ้า เรามาดูตัวอย่างด้านล่างตรงนี้ของครูเบกันก่อนนะคะ5บวก8ครูเบจะทำให้ครบ10โดย ครูเบจะ นำ สีฟ้ามาใส่ในกรอบ10ให้ครบเลยโดยครูเบจะแยก8ออกเป็น5กับ3เพื่อทำให้ครบ10ตรงนี้เด็กๆยังจำได้ไหมคะ เมื่อทำให้ครบ10แล้ว5ก็บวก5เป็น10เหลือตรงนี้คือ3เห็นไหมถ้าเราดูในกรอบ10เราก็จะดูง่ายขึ้นก็นำ10บวก3ก็จะได้เท่ากับ13ค่ะ ดังนั้น5บวก8ก็เท่ากับ13มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันบ้างถ้าเป็น8บวก5ครูเบก็จะทำให้ครบ10โดยครูเบจะ ได้เห็นไหมตรงนี้ ครูเบจะนำมาใส่ในกรอบ10ให้มันครบโดยครูเบก็จะแยก5ออกเป็น2เพราะ8มันคู่กับ2มันจะเป็น10ใช่ไหมคะ2กับ3ในเมื่อเราแยกได้แล้วเราก็ทำให้ครบ10เลยนำ8บวกกับ2เป็น10และ อีกตัวหนึ่งที่เราแยกออกมาก็คือ3ก็นำมาบวกทีหลังก็คือ10บวก3ก็เท่ากับ13ดังนั้น8บวก5ก็เท่ากับ13นั่นเองค่ะ เราทำให้ครบ10ก่อนแล้วก็บวกอีกตัวทีหลังนั่นเองค่ะ ทบทวนกันต่อนะคะ เราหาผลบวกได้โดย ใช้การบวกจำนวนเดียวกันได้ด้วยโดยเดี๋ยวครูเบจะมาทบทวนการบวกจำนวนเดียวกันที่มีผลบวกไม่เกิน10ก่อน จำนวนเดียวกันก็คือจำนวนที่มันเหมือนกันนั่นเอง ได้แก่1บวก1เป็น2 2บวก2เท่ากับ4 3บวก3เท่ากับ6 4บวก4เท่ากับ8 5บวก5เท่ากับ10ตรงนี้นะคะการบวกด้วยจำนวนเดียวกันเด็กๆจะต้องใช้ความจำ ช่วยนะคะในการจำ นี่ผลบวกไม่เกิน 10 ไปแล้ว เราไปดูกันต่อ คราวนี้จะเป็นผลบวกไม่เกิน 20 การบวกจำนวนเดียวกัน จำได้ไหมเอ่ย 6 บวก 6 เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ บางคนจำได้แล้ว 6 บวก 6 ก็เท่ากับ 12 7 บวก 7 14 8 บวก 8 ตอบก่อนครูเบียร์ก็มี 16 9 บวก 9 18 และ 10 บวก 10 เท่ากับ 20 ในการบวกจำนวนเดียวกันครูเบียร์บอกแล้วเราจะต้องใช้ความจำก็ขอให้เด็กๆจำตรงนี้ด้วยนะคะ เมื่อเราเจอโจทย์เราจะได้ ตอบได้ไวเลยค่ะ ไปดูกันต่อ ครูเบียร์จะทบทวนทั้งหมดเลย การบวกจำนวน 3 จำนวนด้วย เด็กๆยังจำเพื่อน 3 คนนี้ได้ไหมคะ มีใครบ้าง มี เจ้าขุน ใบบัว และก็ต้นกล้าใช่ไหมคะเรามาดูจากโจทย์เดียวกัน นั่นก็คือ6บวก3บวก4เรามาดูวิธีการหาคำตอบของเพื่อนแต่ละคน ต้นกล้านำ6บวกกับ3ก่อน คู่แรก6บวก3เท่ากับ9แล้วนำ9บวกกับจำนวนที่เหลือก็คือ4 9บวก4ก็เท่ากับ13คำตอบคือ13เรามาดูขุนกันบ้าง ขุนทำโดยบวกคู่หลังก่อน นั่นก็คือนำ6ดึงมาไว้เลย บวกคู่หลังก่อนก็คือ3บวก4เท่ากับ7 6บวก7จึงเท่ากับ13ได้คำตอบ13เท่ากัน แต่ใบบัวทำแบบนี้ ใบบัวทำโดยการ หาคู่10ใบบัวเห็น6คู่กับ4เท่ากับ10และบวกจำนวนที่เหลือก็คือ3 10บวก3ก็เท่ากับ13เด็กๆสังเกต ใครจะหาคำตอบได้ง่ายที่สุดคะ ใบบัวนั่นเอง การหาผลบวกของแต่ละคนได้คำตอบเท่ากันคือ13แต่ใบบัว บวกคู่10ก่อน แล้วจึงบวกจำนวนที่เหลือทำให้การบวกของใบบัวง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ทบทวนการบวกจบไปแล้วครูเบียร์ทบทวนต่อเลย ครูเบียร์ทบทวนการหาผลลบนะคะ เรื่องแรกนั่นก็คือการหาผลลบโดยการวาดรูป เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ในการหาผลลบโดยการวาดรูป เราสามารถวง แล้ว ขีดลูกศรเอาออก หรือกากบาทได้อย่างข้อนี้16ลบ7 มีทั้งหมด 16 รูปใช่ไหมคะลบ 7 ก็คือเราก็วงให้ครบ 7 1 2 3 4 5 6 7 เมื่อครบ 7 แล้วเราก็วงแล้วก็ขีดลูกศรเอาออก แล้วเราจะหาคำตอบได้โดยนับจำนวนที่เหลือนั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 16 ลบ 7 จึงเท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ อย่างที่ครูเบียร์บอกเราสามารถกากบาทก็ได้ 11 ลบ 4 ลบ 4 ก็คือไม่เอา 4 รูปก็คือกาออก 1 2 3 4เราก็มาดูจำนวนที่เหลือนั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 ดังนั้น 11 ลบ 4 ก็ได้คำตอบเท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ ไปกันต่อเลยนะ การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน จากโจทย์ที่ครูเบียร์นำมานั่นก็คือ 13 ลบ 4 ในการใช้เส้นจำนวนเด็กๆยังจำได้ไหมคะ ลบมันก็คือการลดลงเราก็จะต้องถอยหลังนั่นเอง จากโจทย์ 13 ลบ 4 เราก็จะต้องเริ่มจาก 0 กระโดดไปที่ตัวตั้งนั่นก็คือ 13 ลบครูไปบอกแล้วมันก็คือการถอยหลัง ลบ 4 ก็จะต้องถอยหลัง 4 นับ 1 2 3 4 คำตอบหยุดอยู่ที่ 9 เด็กๆก็วงกลมเลยเราก็ได้คำตอบแล้วดังนั้น 13 ลบ 4 ก็จะเท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ ไปวิธีการต่อไปเลย การหาผลลบโดยใช้การนับต่อกันบ้าง นับอย่างไรจำได้ไหมคะ 11 ลบ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมจากโจทย์นี้ เราจะต้องนับต่อจากตัวลบไปหาตัวตั้งยังจำได้ไหมคะ แล้วจำนวนครั้งคือคำตอบครูไปบอกแล้วเราจะใช้นิ้วช่วยด้วย 11 ลบ 6 เราจึงต้องนับ 6 ไปถึง 11 เด็กๆนับนะคะ แต่สิ่งสำคัญจำนวนครั้งคือคำตอบ 6 แล้วเป็น 7 8 9 10 11เราชูนิ้วทั้งหมดกี่ครั้งคะ กี่นิ้วเด็กๆ 5 นิ้ว คำตอบก็คือ 5 ครั้ง ดังนั้น 11 ลบ 6 จึงเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ เราดูอีกข้อหนึ่งด้านล่าง จากโจทย์ 13 ลบ 9 เด็กๆจะต้องทำอย่างไรคะ เราจะต้องนับต่อจากตัวลบไปหาตัวตั้ง ตัวลบของเราข้อนี้ก็คือ 9 จาก 9 ไปถึง 13 แต่สิ่งสำคัญจำนวนครั้งคือคำตอบ พร้อมหรือยังคะ นับแล้วนะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาด้วย เราจะได้รู้จำนวนครั้ง 9 แล้วเป็น 10 11 12 13 เราถึง 13 ยังคะเด็กๆ ถึงแล้วเราได้กี่ครั้ง เด็กๆชูกี่นิ้ว 4 นิ้วก็คือ 4 ครั้ง คำตอบนั่นก็คือ 13 ลบ 9 เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ เราทวนกันต่อนะคะ การลบจำนวน 3 จำนวน เราสามารถทำได้ทั้ง 2 วิธีโดยเด็กๆดู จากโจทย์ 15 ลบ 7 ลบ 5 นะคะ 15 นี้คือตัวตั้ง 7 คือตัวลบที่ 1 5 คือตัวลบที่ 2 วิธีการแรกเราจะทำได้โดยนำตัวตั้ง ลบตัวลบที่ 1 ก่อน แล้วนำผลลบที่ได้มาลบตัวลบที่ 2 นั่นก็คือนำ 15 ลบ 7 15 ลบ 7 เราลบได้ 8 เราก็นำ 8 ลบตัวลบที่ 2 ก็คือ 5 8 ลบ 5 เท่ากับ 3 หรือเราจะทำแบบที่ 2 นะคะ นั่นก็คือนำตัวตั้ง 15 ลบตัวลบที่ 2 ก่อน แล้วได้คำตอบ เราจะนำมาลบตัวลบที่ 1 ทีหลัง นั่นก็คือนำ 15 ลบ 5 ได้เท่ากับ 10 และลบตัวลบที่ 1 ทีหลังก็คือ 7 10 ลบ 7 ก็เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำตอบมันเท่ากัน แต่เราจะลบวิธีการแรกหรือวิธีการ 2 ก่อนก็ได้นั่นเองค่ะ และสิ่งที่ครูเบย์จะทบทวนต่อเลยนั่นก็คือ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ เด็กๆยังจำหลักการแก้โจทย์ปัญหาได้ไหมคะ นั่นก็คือเราจะต้องรู้สิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถาม วิเคราะห์ หาคำตอบ และก็ผลลัพธ์ที่ได้นั่นเองค่ะ ไปดู จากโจทย์แรก ขุน รดน้ำต้นมะลิ 7 กระถาง รดน้ำต้นกุหลาบ 9 กระถาง รดน้ำต้นไม้ทั้งหมดกี่กระถาง สิ่งแรกเราจะต้องหาสิ่งที่โจทย์บอก ซึ่งครูเบียร์เคยสอนไปแล้วนั่นก็คือ ประโยคสิ่งที่โจทย์บอกมันจะต้องมีตัวเลข2จำนวนนั่นก็คือประโยคนี้เลยมี7กับ9ใช่ไหมคะนั่นก็คือขุนรดน้ำต้นมะลิ7กระถาง รดน้ำต้นกุหลาบ9กระถาง และหาสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามเราจะขีดเส้นใต้2เส้น เด็กๆจะเจอคำว่าอะไรถ้ามันเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเจอคำว่าอะไรนะ กี่นั่นเองกออีกีกี่ไม่เอกกี่ เราก็ขีดเส้นใต้2เส้นเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือรดน้ำต้นไม้ทั้งหมดกี่กระถาง เมื่อเรารู้แล้วเราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าใช้เครื่องหมายบวกหรือลบ เด็กเจอคำว่าอะไรเนี่ยตรงนี้ ทั้งหมดใช่ไหมคะ ทั้งหมดก็คือการรวม รวมก็คือเครื่องหมายอะไรเด็กๆ เพิ่ม ก็คือเครื่องหมายบวกนั่นเอง เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า7บวก9เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ และเราก็มาหาคำตอบกัน7บวก9เด็กๆจะใช้การบวกแบบใดที่ครูเบสทบทวนวันนี้ก็ได้เลย7บวก9คำตอบเท่ากับ16แล้วยังจำได้ไหมคะทำไมตรงนี้เราถึงเขียนด้วยตัวเลขไทย เพราะครูเบสบอกว่าเรื่องโจทย์ปัญหาตอบตอบตรงนี้ เราจะต้องเขียนคำตอบด้วยตัวเลขไทย ดังนั้น ขุนรดน้ำทั้งหมด16กระถางนั่นเองค่ะ ไปดูอีกข้อหนึ่งข้อ2ต้นกล้าตากเสื้อผ้าไว้14ตัว เก็บใส่ตะกร้า5ตัว เหลือเสื้อที่ยังไม่ได้เก็บกี่ตัว เราจะต้องหาสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามก่อน สิ่งที่โจทย์บอกเด็กๆก็สังเกตประโยคที่มันมีตัวเลข2ตัวนั่นก็คือ ต้นกล้าตากเสื้อผ้าไว้14ตัว เก็บใส่ตะกร้า5ตัว เราขีดเส้นใต้1เส้น สิ่งที่โจทย์ถามเด็กๆจะเจอคำว่า กี่นั่นเองก็ขีดเส้นใต้2เส้นเลย โจทย์ถามว่าเหลือเสื้อที่ยังไม่ได้เก็บกี่ตัว ข้อนี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยเครื่องหมายอะไร เด็กๆดูว่าเด็กๆเจอคำว่าอะไรคะ เหลือใช่ไหมหอรอเอือเหลือ เหลือก็คือเครื่องหมาย ลบเราเรียนไปแล้ว เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า14ลบ5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราหาคำตอบกัน 14 ลบ 5 เด็กๆ จะใช้วิธีการลบแบบใดก็ได้ตามที่เด็กๆถนัดเลยที่ครูเบียร์ทบทวนตั้งแต่แรก 14 ลบ 5 เด็กๆได้คำตอบแล้วนั่นก็คือ 9 ตอบตอบก็จะเขียนว่าเหลือเสื้อที่ยังไม่ได้เก็บ 9 ตัวตรงนี้ต้องเป็นตัวเลขไทยนั่นเอง ทบทวนโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบกันต่อนะคะ ถ้าเราไม่เจอคำว่าเหลือ และทั้งหมดแล้ว เรามาเจอคำว่าน้อยกว่าแล้วเราจะทำอย่างไร เรามาช่วยกันอ่านโจทย์ พ่อมีชมพู่ 6 กิโลกรัม มีมังคุด 11 กิโลกรัม พ่อมีชมพู่น้อยกว่ามังคุดกี่กิโลกรัม เรามาวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือ มีคำว่ากี่ใช่ไหมคะ ประโยคนี้เลย พ่อมีชมพู่น้อยกว่ามังคุดกี่กิโลกรัม โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง โจทย์บอกพ่อมีชมพู่ 6 กิโลกรัม มีมังคุด 11 กิโลกรัม แต่เราเจอคำว่าน้อยกว่าในสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมเด็กๆ น้อยกว่าเครื่องหมายอะไรคะ เรียนไปแล้วเครื่องหมายลบนั่นเอง เราจึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 11 ลบ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ 11 ลบ 6 เด็กๆอาจจะหาผลลบโดยใช้การนับต่อก็ได้ โดยนับจากตัวลบไปถึงตัวตั้ง นับ 6 ไปถึง 11 แต่จำนวนครั้งคือคำตอบนะ ช่วยกันนับค่ะ 6 แล้วเป็น 7 8 9 10 11 เด็กๆชูกี่นิ้วคะ 5 นิ้วก็คือ 5 ครั้ง 5 ก็คือคำตอบนั่นเอง ตอบก็คือพ่อมีชมพู่น้อยกว่ามังคุด 5 กิโลกรัม ตรงนี้เราเคยเรียนไปแล้วเราสามารถเปรียบเทียบมีส่วนที่ชมพู่น้อยกว่ามังคุดได้นั่นเองค่ะ และทบทวนสุดท้ายแล้ว ช่วยกันอ่านโจทย์เสียงดังๆเลยนะ แม่มีมะม่วงดิบ 12 ผล มะม่วงสุกมากกว่ามะม่วงดิบ 8 ผล แม่มีมะม่วงสุกกี่ผล สิ่งที่โจทย์ถามเด็กๆรู้หรือยังคะ ถ้าเราทำในแบบฝึกหัด เราจะขีดเส้นใต้2เส้นในสิ่งที่โจทย์ถามเลย ก็คือแม่มีมะม่วงสุกกี่ผล โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง โจทย์บอกว่าแม่มีมะม่วงดิบ 12 ผล มะม่วงสุกมากกว่ามะม่วงดิบ 8 ผล เราเจอคำว่าอะไรคะ มากกว่า มากกว่าเราจึงใช้เครื่องหมาย บวกนั่นเอง ดังนั้นเราจึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 12 บวก 8 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม และคำตอบคือ 20 นั่นเอง 12 บวก 8 ก็จะเท่ากับ 20 เด็กๆดูจากภาพตรงนี้เพื่อหาคำตอบก็ได้นะคะ วันนี้ครูเบกก็ทบทวนในบทที่ 5 ให้เด็กๆแล้ว ขอให้เด็กๆตั้งใจฟังตั้งแต่แรก แล้วก็ช่วยกันหาคำตอบนะคะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการสอบค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ